ผมเป็นคนยโสครับหนองบัวตำบลขันใหญ่ครับปกติก็เทนทำอาชีพเกษตรกรนะครับปลูกสวนแคนตาลูปก็มีปลูกถั่วปลูกมันสำปะหลังแตงโมครับบักพร้าวน้ำหอมก็ปลูก
ก็ด้านหน้าด้านหลังก็จะเตือนด้วยสัญลักษณ์เรดาร์บนบนจอเป็นสี เราจะทำการเติมน้ำยานะครับ โดยการเปิดเปิดฝาตรงนี้ แล้วพี่ก็เติมเข้าไป สิบลิตร รอให้น้ำยาออกทั้งหมดสี่หัว ก็ให้เรา rectify กลับเข้ามานะครับ ตรงนี้ตอนนี้เราไม่ต้อง
ก็กดตัวนี้
ใช่นะครับทีนี้กด start ครับ สไลด์ได้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ครับ
Start operation.
ก็ผมเห็นใน YouTube หลายครับที่ส่วนมากที่เบิ่งใน YouTube เนาะโดรนมันสิสามารถทำงานได้มือหนึ่งได้หลายเป็นร้อยๆไร่ครับเปรียบเทียบกับคนนี่บางเที่ยคนก็บ่มีแหมครับหาจ้างยากมันเพราะว่ามันสารเคมีคนก็บ่อยากไปจับไปหยังเพราะว่ายาฆ่าหญ้านี่มันมันแห้งดีครับมันซึมกับผิวหนังเร็วขนาดเลยก็เลยหาคนยาก มันก็เป็นการลดแรงงานได้หลายเติบครับคันมีโดรนมาซอยเนี่ยเขาก็สิปกติปลูกได้สามสิบไร่เขาก็เพิ่มเป็นแปดสิบเก้าสิบได้นะครับตัวนี้เขาสามารถขยายกิจการของเขาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันซอยได้หลายเติบแล้วครับ ประหยัดถึงแรงงานค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับลดไปสิบกว่าเท่าแล้วครับใช้น้ำน้อยประหยัดยาพร้อมแล้วเนี่ยผมติดใจหลายปกติก็ใช้ยางวดสี่งวดสี่ห้าพันบาทนี่ก็ตกไปพันกว่าบาทนึงนะครับประหยัดเงินนำ ก็ช่วงแรกก็ยังบ่ได้คุ้นเคยครับแต่ว่าก็สิปรับตัวคิดว่าบ่น่ายากนะครับเห็นสเปรย์มันก็ออกดีอยู่เป็นรัศมีมันก็สี่เมตรกว่าเกือบห้าเมตรแล้วครับก็บักแตงเขาก็บ่ล่มครับมันก็มีใบปิ้นใบพลิกธรรมดาล่ะแต่ว่ามันก็บ่เฮ็ดให้ของเขาเสียหายนะ ปกติมันล่มธรรมชาติมันก็เฮ็ดอยู่แล้วนะมันก็พัดอยู่แล้ว คันผู้ใดอยากสนใจมาพ่นในเขตนี้ก็มีบ้านหนองบัวนะครับติดต่อต้อมบ้านหนองบัว เบอร์โทรก็จะเป็นศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สามครับเรื่องราคาก็ถือถือครับคุยกันได้คันถือใจสีในฟรีก็ได้ครับ